โอ้พี่น้องเอ้ยกำลังเอาขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยสดๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาเลยครับ สดๆเลยพี่น้องเอ้ยสดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพุ่นน่ะ คักขนาดพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้อย่าลืมนะครับเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะพี่น้องเลยนี่ มันกำลังเลี้ยวเลยนี่ มาอีกสองขาแล้ว <laughs> นี่โอ้ยคักขนาดพี่น้องเลย เอ้ยเนื้องามกันพี่น้องเลย
มาผู้เดียวบ่นี่
มาผู้เดียวครับแม่บ่ได้มื้อนี้คือเต้นมาทันเช้าอยู่นี่
อ่ะ
นี่พี่น้องโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ กำลังเอาขึ้นแล้วมั้งครับแม่เนี่ย
จ้า
อุ้ยสดกว่านี้บ่มีเลยพี่น้องเด้อแต่สดกว่านี้ก็ไปบีบหน้าหัวหลังเลยเด้อนี่เกี่ยวครับนี่เอาข้าเคียงเลยเนาะเฮาเนาะมันก็เสียบ
ขาแข็งเลย
เดี๋ยวบ่ได้เลยครับมันต้องจวดก่อนเด้อ
ฮะ
จวดก่อน เป็นไงนะครับเนาะโอ้คุณพ่อเอาเสียงมาเลย เป็นไงครับ แซ่บวะ
แซ่บครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุทุกคนนะครับ มาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับมีโอกาสได้มา เบิ่งเขียงเนื้อนะครับเขียงเนื้อเป็นเขียงเนื้อขาประจำของจ่าชาติเนาะครับเนาะ เป็นเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะครับเดี๋ยวสิพาเขาไปถามคุณแม่พี่น้องเพิ่นมีที่เด็ดเพิ่นใส่เนื้องัวหน่อยเนาะผมก็เลยอยากมานำเสนอ เอา <coughs> เนื้อแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งนะครับเนาะ เอานะครับตัวนี้เขาก็มาฮอดเขียงเนื้อนะครับตัวนี้เป็นเขียงขาประจำของจ่าชาติทุ่งกุลาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เดี๋ยวสิเขาไปหาคุณแม่เพิ่น ตัวนี้เขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะครับเด้อขออนุญาตเขามาถามสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เป็นไงเนาะครับคุณแม่มื้อนี้เฮ็ดงัวหน่อยเลยครับได้ยินข่าวว่าอยู่นี่ใส่แตะเนื้องัวหน่อยไหมแม่
จ้าใส่งัวหน่อยตัวที่สามเดี๋ยวดินี่แม่เฮ็ดอยู่นี่
ป้าดตัวที่สามบ่ครับเนี่ย
จ้า
โอ้ย
ตัวที่สามแล้ว
ผมขอไปไกลเด้อแม่เนี่ย
จ้าเบิ่งเลยจ้ะ
เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยเนี่ย
จ้านี่เสือค่ะ
โอ้
เสืองาม
ตัวนี้เสือ
ค่ะ
โอ้เสือของไห่เนาะพี่น้องเนาะใช่ล่ะเนี่ยมีอันนี้เป็นเนื้อขา
จ้า ดินดิน
ยังเต้นอยู่เลยนะครับเนี่ย โอ้ยยังดิ้นอยู่เลยพี่น้องนี่เห็นไหมนี่ครับเนี่ย โอ้
อันนี้ดินใหญ่
นี่ครับแม่นี่กำลังดิ้นอยู่นี่ โอ้ เบิ่งเลยครับเบิ่งเด้อพี่น้องเลย โอ้เพิ่น กำลังเฮ็ดแล้วมั้งครับแม่เนี่ย
จ้าว่าท่านแล้วสามารถออกมาสองขา
ครับ กำลังออกมาสองขาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่อัน ร้านเฮาตั้งอยู่บังไหนก่อนเนาะบอกพี่น้องได้แม่
ร้านตั้งอยู่ ไอ เซนว่าปี
เส้นว่าปีเนาะครับเนาะ
เซนว่าปี
เส้นว่าปี
ไอ้
101 วาปีเนาะครับแม่เนาะแม่ออกมาจากทางบายพาสเนาะ
ร้อยเอ็ดว่าปีจ้ะ ออกจากร้อยเอ็ดประมาณ3 กิโลกว่า
3 กิโลนะครับเนาะ
4 กิโลนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ก็ขายซุปมือนะแม่เนาะ
ค่ะแม่ขายทุกมือ
เอาเงินไปไว้เสร็จใส่เมดเนาะแม่เนี่ย
แม่เอาเงินไปใส่แม่บ่บอก
โอ้
แม่บอกว่าได้
ครับ
ค่ะ
โอ้ยมื้อนี้แม่
แม่บอกว่าได้
มื้อนี้ผมอยากกินเนื้อเสืองามๆจังบาดได้แม่มันสิครับโอ้นี่
จ้ะ ได้กินอยู่แล้ว สิปาดกินเองบ่
โอ้ยนี่ละแม่
หรือสิแม่ปาดให้
โอ้ยให้แม่ปาดให้แล้วเนาะ กินนะพี่น้องเอ้ยเนื้องามครับพี่น้องเอ้ย
มาผู้เดียวบ่ดี
มาผู้เดียวครับแม่เดี๋ยวผมมันแต่งขึ้นเตียนมาท่านเศร้าอยู่นี่
อ่ะ
นี่พี่น้องโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ กำลังเอาขึ้นแล้วมั้งครับแม่เนี่ย
จ้ะ
อุ้ยสดกว่านี้บ่มีเลยพี่น้องเด้อแต่สดกว่านี้ก็ไปบีบหน้าหัวหลังเลยเด้อพี่น้องเอาคุณแม่อ่านฝากเบอร์โทรไปเพิ่นนะครับปัญหาพี่น้องเพิ่นอยากมาเนาะ
ค่ะเบอร์โทรแม่เขียงว่าบ้านขอนแก่นอีกอะ
ครับ
065
ครับ065เนาะครับเนาะ
334
334
9681
9681เนาะครับคุณแม่เนาะโอ้
ค่ะ
นี่ลูกค้าเพิ่นมาพอดีเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาเดี๋ยวผมก็สิไปนั่งกินแซ่บๆเนาะคุณแม่เนาะ
ที่นั่งกินหมองได้ดีขึ้นหน้าบ้านบ่เอาโต๊ะมากลาง
ครับครับ โอ้พี่น้องอย่าลืมนะครับฝากอีกเขียงเนื้อหนึ่งนะครับที่เป็นเพิ่นใส่เป็นเนื้องัวน้อยเด้อพี่น้องเด้อแต่อยู่นี่เพิ่นสิเน้นงัวน้อยเลยเนาะแม่เนาะ
ว่าผู้น้อย
เพิ่นไปหาเองเด้อพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวแม่ที่เอาอันนั้นให้อยู่
ครับครับ
อันเดียวตัวเดียวน่ะเอาเนี่ยตัว
โอ้ตัวเดียวเดียวครับเนี่ย
นี่มีหลายดีนะแม่
โอ้ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
เดี๋ยวแม่ให้หมดเลยมีสองอัน
ครับครับโอ้ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากเขียงเนื้อเด้อเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
บายพาส101 วาปี ครับ <laughs> เพิ่นมาสั่งเนื้อพอดีครับเอาเลยครับเอาเลยนี่
โอ้หลายหลายเติบดิหลายเติบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เนาะครับเนาะเพิ่นมาสั่งเนื้อเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อันเพิ่นเดี๋ยวเฮ็ดงานบ่ครับเนี่ย
ครับผมใส่งานบวชวันที่ 3 ครับผม
โอ้ครับ ครับโอ้มีการมีงานก็โทรมาสั่งจองคุณแม่ไปเลยเนาะคุณแม่เนาะ
มาสั่งแม่ได้เลย
ครับ
แม่กองบันขอนแก่นนี่แหละ
ครับคุณแม่กวางบ้านขอนแก่นก็แล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอาก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายนะครับวันนี้ผมสิไปเสียบแอบเสียบพี่น้อยด้วยครับเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาสวัสดีครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นเนื้อขานบ่พ่อเนี่ย
ครับเนี่ยครับ
โอ้พูดนะพี่น้องเอ้ยพูดนะ โอ้ยสดกว่านี้ก็ไปบีบข้างหน้าหัวหลังเราพี่น้องเอ้ย พูดนะเนื้อยังงามเลยพี่น้องโอ้ยเป็นเนื้อก็หน่อยนะพ่อเนาะ
ครับครับครับเนี่ยว่าหน่อย
อยู่นี่เพิ่นใส่เนื้อก็หน่อยนี่ตัวนี้ก็สิแต่งเนื้อเล็กน้อยเนาะครับเนี่ย
มื้อนี้ผมก็ขายเบิดมื้อ
ครับ
ขายลาบเบิด10 กิโลมื้อนี้
โอ้ครับครับ มื้อนี้ได้ยังตัวแล้วนะพ่อมื้อนี้
ครับตัวครับ
เฮ้ยมื้อนี้เนาะครับเพิ่นจัดเนื้อมาให้งามเลยเนาะกินหน้าเขียงเลยพี่น้องเนี่ย มื้อนี้เขาซัดอยู่หน้าเขียงเลยมื้อนี้โอ้ขอบคุณคุณแม่หลายขอบคุณพ่อนะครับเนาะเพิ่นจัดมื้อนี้จัดเดี๋ยวเลยมีเสือห้องไห้เด้อพี่น้องเด้อ เสืองามๆเลยเนื้องามเลยหวานแห้งเลยเนาะตัวนี้เป็นเพียอ่อนนะครับเนี่ยนี่เพียอ่อนนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเนื้อขานะครับเนี่ยแล้วก็มีตับนะครับเนาะอุ้ย อุ้ยเอาตับให้ยักบาทนึงครับเดี๋ยวโอ้ยน้ำลายแตกเลยเนี่ย <laughs> มื้อนี้เขาได้ไอ้เพิ่นมาซอยด้วยครับเนี่ยเด้อนี่เอาตัวนี้ไงด้วยครับเด้อ
ครับ
นี่ละ นี่พี่น้องเอ้ย เอาซอยกันสดๆเป็นไปเลย โอ้บรรยากาศลูกค้ามันกำลังหลายนะครับนี่เพิ่นกำลังไปกับวังนี่ เขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะครับเนาะ โอ้ เอาเจ้าซิมมาเคยมาไงครับเนี่ย นี่เกี๊ยวครับนี่เอาข้าวเคี้ยวเดี๋ยวเนาะเฮาเนาะก็เสียบ
ขาแข็งเลย ฮะ
จวดก่อน
น้ำไม่ต้องเดี๋ยวมันท้องเสีย
นี่ <laughs> เอาตับครับยังไงนะครับเนาะโอ้คุณพ่อเอาเตียงไปเลย เป็นไงครับ แซ่บวะ
แซ่บครับ กินน้ำกันครับ
บ่แซ่บไปหาหมอเนาะ
แมนครับแมน
วันนี้ผมเดี๋ยวกันได้ไหมเนี่ย เอาข้าวเขียงยาบาทก่อนเนี่ย เอานี่
เออ
สดๆเลยคุณอ่ะตอนตับคนจัดไว้ให้โอ้ยคักขนาดพี่น้องเลย <laughs> เฮ้ยผมว่าท่านได้จวดตัวนี่
เอาจวดก่อน
โอ้ยเอาน้ำมาจวดนะครับเนี่ย เอาขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อ ของสดของนี่มันแจกข้าวหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย เสียเพื่อพี่น้องเอ้ย นี่ตับตัวนี้ไงนี่นะครับเนี่ย หวานขนาด นี่เสือของไห้พี่น้องนี่ เอาเสียบๆเลยมันเนี่ย นี่ โอ้ เสียบครับ โคตรได้อารมณ์เลยเนาะครับเนาะ
แม่
นี่ โอ้ เนื้องามเลยเนื้อว่าหน่อย มันพลอยเนาะครับเนาะพี่น้อง โอ้เห็นบ่ได้น้ำลายแตกเลยเด้อ คักขนาดเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ย
เอาครับเอา
อัศจรรย์สันเหลียวนี่เนาะ นี่พี่น้องนี่ ตอนเสือนี่นี่เกี้ยวเฮานี่ จับลงไปนี่โอ้โหนี่ มาพี่น้องแซ่บๆกันไปเลย หวานกันเนาะพี่เนาะ
ครับ
เป็นไงครับแซ่บป่ะ
แซ่บครับ
สุดยอดเลยนะครับเนาะ บรรยากาศได้ไปอีกอารมณ์หนึ่งพี่น้องอย่าลืมนะครับเชียงเหนือบ้านขอนแก่นนะครับเนาะ เชียงเหนือคุณแม่กวางคุณพ่อกำนันนะพี่น้องเด้อ ก็ฝากไว้น้ำนะครับเนาะ นี่คือเก่าแล้วครับเนี่ย จำลงไปเนี่ย โอ้ตอนตับเนี่ย เออคักขนาดนี้เลย หวานครับพี่น้อง <laughs> เอาเลยพี่
เอาอีกบ่นี่
งั้นป่ะ
เอา
อ่อนซ่อนตอนตับเพิ่นได้ไปหน่อย มากแล้ว เสือไหม โอ้คักขนาดเลยเสือของใครเนี่ย โอ้ เอา อย่าลืมนะครับเขียงเนื้อ เขียงเนื้อสดๆนะครับขาเสมอ
แม่นครับสดๆใหม่ๆเลย
แม่นครับสดๆไหมเสมอเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
เอาไอ้เดี๋ยวขอถามเจ้าซื้อว่างไงวะเนี่ย
ซื้อแซมครับผม
อ๋อซื้อแซมนะครับเนาะเจ้าก็
ครับนี่แหละ ลูกหลานเพื่อนนี่แหละอยู่นำกันแม่นครับอยู่นำเพื่อนมาหลายปีแล้วครับที่5
ลูกหลานเพิ่นนี่เนาะ
ปีแล้วครับผม
ครับครับโอ้แสดงว่าอยู่นี่เพิ่นเปิดมาตะดวนเลยเนาะ
แม่นครับเพื่อนดีครับเวลามีอย่างผมก็ได้มาซอยเหลือซ้อยเหลือผมซอยผมก็มาเบิ่งแม่ใจดีครับ
ครับ โอ ครับครับคุณแม่เราใจดีเนาะ ใจดีฮะ
แม่นครับ
เอาจริงจริงข้ามได้สนะ <laughs> นี่ อือหือ อือหือ บ่ไม่น่าสิบอกเนาะมันเนื้อมันเป็นเนื้องัวน้อยแหละมันหวานเนี่ยมันมีความหวานความหอมของเนื้อเนาะ
แม่นครับ ครับ
เสียดายนะครับอันคุณพ่อเพิ่นบ่ได้มากินน้ำ เพิ่นจัดผักให้อยู่หั่น นี่พี่น้องตับขอโทษขออภัยพี่น้องผู้ไปกินดิบเนี่ยเด้อ โอ้ยเจียวมา เออ พี่น้องผ่านไปผ่านมาเนาะครับมาจากทางว่าปี สีเขาละเอียดหรือว่าออกจากละเอียดมาสิไปทางว่าปีเนาะครับ เขียงเนื้อเพิ่นนี่เปิดซุมือสังเกตง่ายนะครับอยู่เลยปั๊มปตท.มาบ่ไกลพี่น้อง กะคันออกจากใบพัดละเอียดมาก็สิประมาณ3 กิโลนะครับเนาะก็อยู่นี่ผมอยากแนะนำเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าเป็นเนื้องัวน้อยเนาะครับเนาะเป็นเนื้องัวน้อย เนื้องัวน้อยมันสิมีความ มันบ่หยาบไปพี่น้องเอาบ้านเฮาเนาะครับกับผู้เฒ่าก็กินได้นะครับ นี่พี่น้องเลย โอ้คักขนาดพี่น้อง โอ้เสียบพี่น้องเลย แล้วนี่มันเนื้อขาเนาะ
น้อยพูดว่า พอดีเนาะ
พอดีครับท่านเนี่ย นี่นะครับอ๋อ
ครับ
โอ้คักขนาดเด้อ
ลาบ
เ
ยามแรงก็มียำมีอย่าง
พิ่นเปิดยามมื้อแลงมาครับเพิ่นขายเนี่ยครับยามมื้อแลง
เพื่อ ยามแรงที่มีพวกยำพวกส้มตำแม่นครับผมไส้กรอกยังก็เปิดขายครับ
มียำมีส้มตำเนาะครับเนาะ มีใส่กรอกเนาะครับเนาะมีซีนแห้งจังซี่เนาะ
ครับผม แม่นครับ
มื้อนี้ก็
ถ้าเป็นวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ก็ที่มีลาบต้ม
โอ้เพิ่นเพราะว่าผมเห็นร้านลาบอยู่ข้างนี่เนาะ
ขายครับ แม่นครับผม
ครับก็เปิดอยู่ข้างเนาะครับเนาะ
ครับเปิดจันทร์ถึงศุกร์ครับผม
จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ อยากให้มาทิมครับแซ่บครับผม
เดี๋ยวสีมาซิมจะมือครับนี่
ครับผม
เห็นแต่เพิ่นมานะครับ
ครับ
ร้านลาบบ้านขอนแก่นเพิ่นว่า
ครับ แซ่บแซ่บ
ผมมักวัตถุดิบเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นใส่เนื้อมาหน่อยนะครับเนาะ เอาเจ้าเอาอีกนะนี่ไอ้ จำอีกนะนี่ ปวนผักซะนะหมอพี่ <laughs> เอ้ยบ่เสียไปหาหมอแล้วเนาะ
แม่นครับ
<laughs> นี่น้องเอ้ยจำเจียวนะครับ นี่ โอ้คักของมันนี่พี่น้องเอ้ย ตับนี่หวานหวานคักหวานเนี่ยพี่น้องของมันสดเนาะครับเนาะ พ่อบ่เจ้า
ครับ
พ่อหรือบ่
ครับ
อีกคำนึงครับตับไหม ตับมันสดเนาะ เอานี่เนื้อพี่น้องนี่เป็นเนื้อ โอ้คักขนาดเลย สุดยอดพี่น้องอยากให้มานะครับเนาะก็อย่าลืมเด้อครับเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นการเป็นงานก็ฝากนะครับเขียงเนื้อคุณแม่กวางคุณพ่อกำนันนะครับเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิเอาไปท่านนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเฮาไปกินไปคุยกันจักหน่อยเนาะ
ครับผมครับ
ครับก็สำหรับมื้อนี้ครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะครับผู้เพิ่น ก็ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC สู่สุขคนในพี่น้องเด้อ ที่ให้การติดตามนะครับช่องจ่าชาติทุ่งนา channal นะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินเนื้อบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อการกระทำในวาจาใดที่บ่สุภาพจ่าชาติทุ่งนาขอโทษขออภัยพี่น้อง FC สู่สุขคน อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงรถเสียงล่าเนาะพี่น้องเขานั่งอยู่ข้างทางเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ครับกับมื้อนี้ก็สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้แล้วครับ เจ้าซื้ออะไรก่อนฮะ
ชื่อแซมครับผม
อ๋อซื้อแซมนะครับเนาะคันมาเขียงเนื้อบางคนยันก็มาถามมาเลยเด้อเอ้ยแซมเนี่ย
ครับผม
<laughs> เอานะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้สวัสดีครับอันนี้เอาสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม